สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปพบกับรถถังคันหนึ่งที่น่าสนใจครับ ถ้าพูดถึง K2 Black Panther ของเกาหลีใต้ นี่คือสุดยอดรถถังอันดับต้นๆของโลกทีเดียวนะครับ และถ้าพูดถึง Leopard ของเยอรมัน นี่ก็คือสุดยอดรถถังอันดับต้นๆของโลกเช่นกัน และถ้าเอาข้อดี 2 คันนี้มารวมกันจะเป็นอย่างไรล่ะครับ มันก็คือ ALTAY ของตุรกีรถถังของเราในวันนี้นี่เองนะครับ ALTAY นี่เป็นชื่อของนายพลฟาเรตติน ALTAY ผู้บัญชาการทหารมาที่ 5 ในสงครามต่อสู้เพื่ออิสรภาพของตุรกีนะครับ แล้วตุรกีก็นำชื่อของท่านมาตั้งชื่อเป็นรถถังเพื่อเป็นการให้เกียรติ โดยตุรกีก็ได้ตั้งโครงการรถถังแห่งชาติ หรือว่า Milli Tank Üretimi Projesi ในช่วงกลางทศวรรษที่ 1990 ครับ เพื่อเป็นรถถังหลักให้กับกองทัพของตุรกี โดยตั้งงบถึง 500 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือว่าประมาณ 15,000 ล้านบาทให้ในตอนแรกนะครับ แต่ว่าโครงการก็ไม่ไปถึงไหน กระทรวงกลาโหมของตุรกีจึงต้องการจัดหารถถังที่ทันสมัยให้กับกองทัพของตุรกี จึงอนุมัติเงินอีก 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือว่าประมาณ 30,000 ล้านบาท เพื่อพัฒนารถถังALTAYขึ้นมานะครับ โดยใช้เทคโนโลยีจากฮุนไดโรเทมของเกาหลีใต้ แต่ว่าหน้าตาของALTAYนี่ก็จะไม่เหมือน K2 Black Panther ซะทีเดียวนะครับ โดยตุรกีใช้การออกแบบบางอย่างมาจาก Leopard 2 ของเยอรมัน คือว่าเอารูปแบบมาผสมกันนั่นเอง อันนี้ Leopard 2 ของเยอรมันก็ใช้อยู่ในกองทัพของตุรกีในปัจจุบันด้วยนะครับ แต่ระบบต่างๆในรถถังALTAYนี่ตุรกีก็พัฒนาเองนะครับ โดยบริษัทอาเซลซานบริษัทของตุรกีเอง มาดูข้อมูลเบื้องต้นของรถถังALTAYนะครับ มีเจ้าหน้าที่ 4 คน ก็แสดงว่าไม่สามารถโหลดกระสุนอัตโนมัติได้นะครับ มีน้ำหนัก 55 ตัน มีความยาว 7.7 เมตร ความกว้าง 3.6 เมตร ความสูง 2.5 เมตร มีปืนใหญ่ 120 มิลลิเมตรนะครับ 40 นัด มีปืนกล 12.7 คูณ 7.62 มิลลิเมตร นี่ขนาดมาตรฐานนะครับ มีเครื่องยนต์ 1,500 แรงม้า มีความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็พิสัยปฏิบัติการ 500 กิโลเมตรนะครับ มีมาดูราคากันหน่อยครับ 8.25 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 247 ล้าน5แสนบาท ถือว่าแพงมากนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจกับอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของตุรกีนะครับ แม้ว่าจะใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศก็ตาม ตุรกีเองก็พัฒนาเองได้หลายอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหุ้มเกราะหรือว่าปืนไรเฟิลหรือแม้กระทั่ง cruise missile นี่ตุรกีก็สามารถผลิตเองได้นะครับ รออีกอย่างก็คือเครื่องบินล่องหนนั่นเอง ตั้งแต่มีปัญหากับสหรัฐอเมริกาในโครงการของ F-35 นี่รู้สึกว่าโครงการ TFX ของตุรกีนี่จะเงียบไปสักหน่อยนะครับ แต่ต้องรอดูต่อไปว่าในวันข้างหน้าเนี่ยโครงการ TFX จะได้เกิดหรือไม่ใช้เทคโนโลยีจากไหนต้องรอดูต่อไป ว่าจะเป็นของรัสเซียหรือเปล่า หรือว่าจะกลับไปหาสหรัฐเหมือนเดิมนะครับ